บัคซิปโคตรโกง เล่นไปเล่นมานะคะ ก็มีบั๊กอีกแล้ว ซึ่งบั๊กตัวนี้นะคะ ก็เป็นบั๊กของพี่ซิปของเรานั่นเอง ซึ่งบั๊กตัวนี้นะคะ ก็เป็นบั๊กของการไร้ cooldown skill 2นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อหญิงอมไปแล้วนะคะ skill 2ของเราก็ยังจะไม่ cooldown แต่ทว่าต้องทำให้ถูกจังหวะนะคะ ทุกคนถ้าทำไม่ถูกจังหวะบั๊กนี้ก็จะไม่เกิด ก็จะเห็นได้เลยว่าเมื่อเราทำผิดจังหวะ มันจะมี cooldown ตรง skill 2ซึ่งไอ้บั๊กนี้นะคะเขาก็ได้มาจากเวียดนามอีกแล้วนะคะ เวียดนามเป็นคนเจอบั๊กนี้นะคะ ซึ่งพี่หญิงก็คือเข้าไปดูในกลุ่มนั่นแหละพี่หญิงก็เลยเอามาสอนน้องๆเผื่อใครที่อยากทำนะคะอ่ะก็ไม่ยากเลยอย่างที่พี่หญิงได้บอกไปนะคะ skill 2แล้วกด warp ซึ่งง่ายๆซึ่งตอนนั้นนะพี่หญิงลองทำดูกดพร้อมกันนะระหว่าง warp กับ skill 2อ่ะมันทำยากเพราะฉะนั้นเรากด2ก่อนแล้วก็กด warp มันจะได้มันจะเป๊ะกว่าไม่เชื่อน้องๆก็ไปลองทำดูนะคะ ก็อย่าเชื่อพี่หญิงมาก ก็ลองเอาไปกดกันได้2แล้วกด warp กด2ก่อนแต่ว่าต้องมือเร็วนะกด2ก่อนแล้วกด warp ประมาณนั้นอ่ะมันจะสร้างเกราะได้หลายชั้นหลายว่าพูดง่ายๆว่าหลายรอบมันแหละแต่ถ้าทำไม่ติดมันก็จะประมาณนี้อ่ะมันก็จะ cooldown อ่ะแม่ถ้าทำไม่ติดนะแต่ถ้าคนเป็น main ซิปพี่หญิงมั่นใจว่าต้องทำทันแน่นอนอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยถ้าสมมติเราอมแบบไม่มีบั๊กนะคะมันก็จะติด cooldown นะแต่ถ้าเราอมแบบมีบั๊กเห็นปะมันก็จะไม่ติด cooldown คนก็จะถามว่าพี่หญิงค่ะแล้วบั๊กอ้อยล่ะคะแก้บั๊กยังบอกก่อนเลยนะคะว่ายังไม่แก้อะมาลุ้นไปพร้อมๆกันก่อนอื่นเลยนะคะใครที่อยากทำบั๊กอ้อยไม่ยากเลยค่ะเรียง stack ส้มนะคะขึ้นมาอยู่ตรงหน้าสุดอย่างที่สองนะคะกดโหนค่ะแล้วไปตี creep ป่านะคะต้อง stack ส้มเท่านั้นนะมันถึงจะได้อะทุกคนดูนะปั๊บ ปั๊บอย่างนี้เห็นปะเนี่ยก็จะสามารถอยู่ในหินได้เลยประมาณนี้ค่ะก็พูดง่ายๆว่าของอ้อยก็ยังไม่ได้แก้นะคะของพี่ซิปก็มาอีกแล้วอมไม่ลด cooldown เนี่ยเห็นปะ ทุกคนดูนะ ปั๊บอย่างนี้ เห็นปะ สามารถทะลุกำแพงได้เลย สักครู่นะแป๊บหนึ่งอะเนี่ยพี่หญิงทำให้ดูก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หมุนปั๊บใส่แบบนี้ เห็นไหม ก็จะสามารถทะลุกำแพงได้ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคะเพราะว่า GM ยังไม่แก้บักจ้า